สวัสดีค่ะ Mana Fishing ค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะเดินทางไปไหนกันพี่มนะ
จัตุรัส
อ๋อวันนี้เรามีหมายนะคะ หมายเด็ดนะคะ หมายที่อำเภอจัตุรัสนะคะ เห็นว่าช่วงนี้ปลากำลังเข้าดีนะคะ แล้วก็ มีนานาหลายท่านทีเดียวให้เราไปลองดูนะคะว่า จะได้เจอตัวไหมนะคะ เห็นว่ามีปลาใหญ่เข้านะคะ ช่วงนี้มียี่สกมีกระโห้เข้า หมายเด็ดหมายดัง ที่หนองบัวใหญ่เนาะ หนองบัวใหญ่นะคะจัตุรัสทางไปหนองบัวระเวนะคะ นี่ค่ะกำลังเดินทางนะคะ เดี๋ยวรอชมผลงานค่ะ เดี๋ยวไปดูหมายกันเลยค่ะ ค่ะ เช้านี้เราก็เดินทางมาที่อำเภอจัตุรัสนะคะ ชัยภูมิค่ะ ไปหมายเด็ดหมายดังที่บึงหนองบัวใหญ่นะคะ ใกล้ถึงหรือยังพี่มนะอีก10 กิโลโอเคนี่ค่ะ
อีก10 กิโล
ก็ไม่ไกลจากบ้านนะคะ จากด่านขุนทดมานี่ก็ประมาณกี่โลล่ะ
40กว่าโล
ประมาณ40โลนะคะนี่ค่ะ จะเข้าอำเภอจัตุรัสแล้วนะคะ เดี๋ยวทางเข้าจะเป็นยังไงค่ะ เดี๋ยวหยกจะรีวิวให้ดูอีกทีค่ะ ไปเลย อันนี้ก็เป็นถนนเส้น201ชัยภูมิสีคิ้วนะคะ อันนี้เป็นอะไรแม่น้ำเหรอสะพาน รางรถไฟนะคะ
ไป จัตุรัสแล้ว
ถึงจัตุรัสแล้วนะคะ อีกไม่กี่กิโล เคยมาเมื่อปีที่แล้วเนาะพี่มนะ ปีที่แล้วนี่เราจับ GPS มานะคะ เพราะว่าเรายังไม่รู้จักนะคะ จับมาบึงละหารนะคะ แต่ปรากฏว่าทางเลี้ยวเข้านะเป็นทางเดียวกันนะคะ ทางไปหนองบัวระเวนะคะ ทางไปอำเภอหนองบัวระเวนะคะ เหมือนเราเคยมาจอดซื้อไก่ย่างอยู่แถวๆนี้ อันนี้เป็นตัวอำเภอเนาะ อำเภอจัตุรัส เหมือน มันจะเลี้ยวซ้ายนะคะ แต่ว่ายังไม่ถึงใช่ไหมพี่มนะ แต่ว่าเดี๋ยวดูก่อนเพราะว่าครั้งนี้เรามาแบบเหมือนจำทางนะคะ ไม่ได้จับ GPS นี่ไง
นี่หนองบัวระเว
เนี่ยทางเข้าหนองบัวระเวนะคะอำเภอหนองบัวระเวนี่ค่ะ เลี้ยวซ้ายนี่ใช่ไหม
ใช่
โอเค นี่ค่ะ
ไฟแดง
ตรงไปเลี้ยว ซ้ายตรงไฟแดง อ๋อนี่ไงซ้ายนี่ นี่ค่ะ ทางไปหนองบัวระเวนะคะ ตรงนี้เป็นอะไรเป็นตลาดนัดนะคะคนก็จะเยอะหน่อย วันนี้มีตลาดนัดนะคะคึกคักเลยนะคะ นี่ค่ะเลี้ยวซ้ายเข้าทาง อำเภอหนองบัวระเวนะคะ
จากนี้ไปอีก4 กิโล
จากแยกนี้เข้าไปประมาณ4 กิโลนะคะ นี่ค่ะ บัวระเวนะคะทางไปอำเภอหนองบัวระเวค่ะ บึงก็จะอยู่ติดถนนนี่แหละค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปเรื่อยๆค่ะ ไม่ถึง4 กิโลพี่มานะถึงแล้ว
นู่นไงเราไป
อะ
ซอยหน้านู่นไง
อ๋อนี่
ตอนมาเราออกมานี่
อ๋อบึงมันกว้างมากอะเนาะนี่ค่ะนี่ถึงแล้วนะคะเนี่ยตรงเนี้ยคือบึงใหญ่แต่ว่าตรงนี้เขาน่าจะห้ามตกนะคะแต่ว่าเราจะเข้าไปข้างในนี่ค่ะบึงอยู่ติดถนนเลยนะคะนี่ ถึงแล้วนะคะไม่ไกลประมาณโลนึง อยู่ติดถนนเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็ไปดูด้านในใช่ใช่
นู่นน่ะเราไปตกนู่น
เราต้องไปอีกอ้อมไปนู่น นี่นะคะมันจะมีซอยเข้าไปอยู่นะคะ
ตรงนี้โซนนี้ก็ห้ามตก
หนองบัวใหญ่ เขาเรียกบึงหนองบัวใหญ่ อันนี้ก็เป็น เนี่ยเทศบาลหนองบัวใหญ่นะคะนี่ค่ะ ทางลัดไปไหนนี่ อันนี้ก็เป็นเส้นทางลัดไปบึงละหารนะคะไปบึงละหารได้แต่ว่ามันจะทางมันเล็กหน่อยนะคะ
โอ้ยเลย
อ๋อเลยแล้วเดี๋ยวเรา
เลยเลยเลย
ถอย เดี๋ยวไปเลี้ยวกลับมาเลยซอยนะคะ นี่ค่ะเลยปากซอยมานิดนึงโอ้โหลำห้วย น้ำมาเยอะนะคะนี่ค่ะเราจะเข้าตรงนี้นะคะ
4 กิโลเห็นไหมนะ
เข้าไปในนี้นะ บ้านอะไรเนี่ย บ้านจานทุ่ง บ้านเกียรติจำปานะคะเข้าซอยนี้เลย บ่อก็อยู่นั่นแหละค่ะอยู่ ประมาณ1 กิโลเมตรแหละค่ะห่างจากถนนใหญ่นะคะแต่ว่าทางจะมาเข้าหมายนี่ก็ประมาณ4 กิโลนะคะเราก็จะขับตามทางนี่ค่ะถนนลาดยางนี่แหละค่ะเข้าไปนะคะ ที่เราจับ GPS มาวันนั้นที่ไปบึงละหารก็มาเส้นนี้เนาะ
เส้นนี้นะ
<laughs> วิ่งเข้าไปเรื่อยๆอ้อมให้เราอ้อมเข้าไปนั่นไงนะ
นี่ ก็กลางเต็นท์
เขามีทางลาดทางโน้นอยู่นะ ขอวิ่งถนนใหญ่ดีกว่า
มีถนนแดง
มีถัดทางตัดเข้าไป
โอ้งานวัด
โอ้ คนเต็มเลย
งานวัด
โอ้โหตลาดนัดนี่
เราไปที่เดิมไหม
เดี๋ยวเราวนไปดูที่เดิม
แต่ตรงนี้ปลามันเข้า
โอ้โห เอาเดี๋ยวเราวนดูก่อนก็ได้ โหหมายเด็ดหมายดัง ไปโซนนู้นอะไรมานะข้างหน้าที่มอไซค์จอด คือเขาโอ้โหนานานั่งตกปลา คนรู้จักเราก็น่าจะมีนะคะโซนนี้
เออ จัดเต็มครับจัดเต็ม
นานานักตกปลา
ตอนนั้นเราเข้ามาจอด
เราเข้าไปนู่นนะมุมนู่นนะข้างหลัง อยู่ข้างหลังก็มีนู่นน่ะเข้าไปข้างหลังก็ได้ นี่ค่ะ
เนี่ยปลามันเข้าข้างหน้าไง
ค่ะถนนก็จะวนไปอย่างนี้นะคะรอบไปข้างหลังนะคะ มันตรงนี้มันหัวสุด เอาตรงนี้ดีกว่าค่ะด้านหน้าเนี่ยค่ะ โอ๊ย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  เกี่ยวไล่ ถึงแล้วค่ะบึงหนองบัวใหญ่นะคะ อำเภอจัตุรัสค่ะโอ้โหน้ำเยอะมากนะคะ โอ้เราก็ เข้ามาตรงนี้นะคะ เหมือนน่าจะเป็นที่เลี้ยงวัวด้วยแหละ <laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวตกดูก่อนนะคะ ค่ะ บึงหนองบัวใหญ่ อำเภอจัตุรัสค่ะ เดี๋ยวจะปักหมุดปักพิกัดไปให้นะคะ มาถึงแล้วค่ะหมายเด็ดหมายดัง หนองบัวใหญ่อำเภอจัตุรัสค่ะ โอ้โหนานานักตกปลานะคะ เยอะแยะเลยค่ะเดี๋ยวเราเพิ่งมาถึงนะคะ เดี๋ยวหาไม้ก่อนค่ะไม้ไหนเหมาะนะคะเดี๋ยวจะลงนะคะ เดี๋ยวรอชมผลงานค่ะ หนองบัวใหญ่ จัตุรัสค่ะ แล้วก็นานานักตกปลาเยอะแยะเลยนะคะ ถึงแล้วค่ะ หมายเด็ดหมายดังนะคะ ช่วงนี้กำลังเป็นกระแสนะคะ หนองบัวใหญ่ อำเภอจัตุรัสค่ะ โอ้พี่มนาวันนี้เอาสายหวาน
ใส่หวาน5 คัน
5 คัน แล้วก็ลอกเบ็ด
โหด รอบเบ็ดอีก4
ลอกเบ็ดอีก4นะคะ โอ้โห
เนี่ยพอเรามาใช่ไหม
<laughs> บรรยากาศ โอ้โห มาทีไรก็เป็นแบบนี้ เมื่อวานนี้แดดทั้งวันนะคะ มาวันนี้โอ้โห
งวดที่แล้วก็ฝน
งวดที่แล้วก็ฝน
ทั้งฝนทั้งลมเลย
โอ้โห งวดที่แล้วก็ทั้งฝนทั้งลมนะคะ อันนี้คือเรามาเมื่อปีที่แล้วนะคะ รอบหนึ่ง แล้วก็ได้ปลา กระมัง ปลาตะเพียนเนาะ มีแต่ตัวไซโลเนาะ ไซส์ใหญ่ ก็มีปลาใหญ่ดึงอยู่ครั้งหนึ่ง แต่ก็เอาไม่อยู่นะคะ เดี๋ยว รอบนี้เรามาแก้มือใหม่ มาดูอีกทีว่า เป็นไงนะคะ
ปลาใหญ่นะ ดึงจนขาด
ปลาใหญ่ดึงขาดนะคะ มันใหญ่จริงๆนะคะ ก็มีปลาขึ้นอยู่นะคะ แต่ว่านี่ค่ะน้ำขึ้นเยอะนะคะ นี่น้ำขึ้นเยอะก็ลองดูค่ะ เป็นไงนะคะ กับไม้ธรรมชาติ ค่าคันน่าจะ10 บาทนะคะ ค่าบริการ10 บาท เดี๋ยวจะมีคนดูแลมาเดินมาเก็บนะคะ นู่นค่ะ นาเขาบอกว่าตรงร่มเขียวนะคะนะร่มเขียวที่มีปลาใหญ่เข้าอะค่ะ ตรงร่มเขียวนะคะ ไม่แน่ใจว่าเป็นทีมงานที่เรารู้จักหรือเปล่านะคะ <laughs> ร่มเขียว ก็นานานักตกปลานะคะ ไปที่ไหนก็ไปเจอกันทักทายกันนะคะ ทุกที่ทุกหมายเลยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวมารอดูผลงานค่ะโอ้โหสภาพอากาศนะคะ อากาศปิดก็ไม่เป็นไรค่ะ ขอให้ได้อาเบดลงน้ำได้พักผ่อนนี่ค่ะ ก็มากับน้าที่มาถึงก็ทักทายกันนะคะ
ฝนตกก็สู้
ก็รู้จักกันนะคะ ฝนตกก็สู้ๆอ้าว
ปลาไปกินนะครับ
ขอพรไป ขอพร ขอพระแม่คงคาลูกขอปูขอปลา <laughs> ตัวใหญ่ๆหน่อยเด้อ ให้ได้เยอะได้ดึง
ตัวใหญ่เด้อลูกปลาไก่เด้อ
มาช่วยอุดหนุนชุมชนนะคะบาย เอาสายหวานก่อน เผื่อได้เจอปลานิล <laughs> นี่ค่ะ ไม้เด็ดไม้ดัง ช่วงนี้เป็นกระแสนะคะ หนองบัวใหญ่ อำเภอจัตุรัสค่ะ ค่ะ ก็ได้เวลาแล้วนะคะ โอ้ยแดดจัดมากเลยค่ะ ดูค่ะ ฝนเตรียมตัวตั้งเขามาอีกแล้วไม่ไหวนะคะ อยู่ถึงเที่ยงนี่แหละค่ะ ทยอยเก็บนะคะ ทยอยเก็บ โอ้โห ไม่ได้ดึงปลาใหญ่เลยค่ะนั่นนะคะ เดี๋ยวค่อยมาลองมาแก้มือใหม่เนาะพี่มนะ
หน้าหนาวก่อน
รอบรรยากาศหน้าหนาวมา camping กินหมูกระทะตรงนี้นะคะ
ตอนนี้น้ำมันท่วมปลามันมีกินผัก
ตอนนี้น้ำมันเยอะแล้ว ปลามันกินพืชในน้ำก่อนนะคะ อาหารเยอะค่ะ โอ้ เราได้ปลาอะไรบ้างเนี่ย เราได้ตะเพียน อุ้ยปลาอะไรจะรอดออก <laughs> รอด โอเคค่ะเดี๋ยวค่อยส่งงานเดี๋ยวทยอยเก็บคันเบ็ดช่วยพี่มนาก่อนนะคะ
ลูก
ค่ะ โอ้แดดจัดมากๆเลยค่ะ ส่งงานค่ะ มาดูผลงานของพวกเรา หนึ่งวัน หนึ่งวัน หนึ่งคืน ไม่ใช่สิ วันนี้ก็ครึ่งวันเนาะ
วานก็ขึ้นว่ะ
เมื่อวานอ๋อเมื่อวานครึ่งวันนะคะมาก็เกือบเที่ยงอ้าวดึงไปดึงมาก็ได้กับข้าวอยู่นะ ค่ะ โอ้ ตะเพียนกระมังไซส์สวยเลยค่ะไซส์ปลาส้มเลยแหละนะคะ ได้เยอะอยู่นะคะค่ะ ผลงาน Mana Fishing ค่ะ เป็นไง
ร้อนร้อน
<laughs> เป็นไงทริปนี้โอ้ยังร้อนเลยเนาะ โอ้โหแต่ก็ได้กับข้าวอยู่นะคะโอ้ปลาไซส์สวยค่ะไซส์ปลาส้มเลยปลากระมังก็สวยนะคะ
เออ
โอ้เมื่อคืนฝนตกเราก็ได้นอนในรถกันไม่ได้ camping เลยนะคะเดี๋ยวรอบหน้ามาแก้มือใหม่ค่ะขอบคุณ ที่รับการรับชมค่ะขอบคุณนะคะฝากติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยค่ะขอบคุณมากๆค่ะ บึงหนองบัวใหญ่ อำเภอจัตุรัสจังหวัดชัยภูมินะคะเดี๋ยวพิกัดจะอยู่ใต้โพสต์ใต้คอมเมนต์นะให้นานาทุกท่านได้เข้าไปดูกันค่ะจับ GPS มานะคะตรงที่หยกปักหมุดนะคะหยกจะปักหมุดไว้ตรงนี้ค่ะตรงที่หยกตกปลาเลยนะคะคือเข้ามาด้านใน ส่วนนานาท่านไหนที่มาเห็นหมายด้านหน้านะคะมันว่างก็สามารถลงได้เลยนะคะเป็นหมาย ตกปลาใครก็ลงได้ค่ะลงได้แต่ว่ามีค่าบริการคันละ10 บาทนะคะคันละ10 บาทลงได้เลยค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะเดี๋ยวทริปหน้าไว้เจอกันใหม่นะคะ หมายดีหมายเด็ดเดี๋ยวหยกกับพี่มณะนำมารีวิวให้พี่ๆนานานักตกปลา ได้รับชมกันค่ะขอบคุณทุกกำลังใจเสมอมาขอบคุณทุกการรับชมค่ะ ไว้เจอกันทริปหน้านะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ